คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชันการแบ่งหน้าจอบน oppo เวลาเราใช้งานแอปใดแอปหนึ่งอยู่ แล้วต้องการสลับไปใช้งานระหว่างแอป โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปิดแอป เราสามารถใช้งานการแบ่งหน้าจอได้ โดยเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกหน้าจอแบ่งส่วน แล้วทำการเปิดสวิตช์หน้าจอแบ่งส่วน และเปิดสวิตช์ปัดขึ้นด้วย 3 นิ้ว วิธีใช้งานยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมกำลังดูคลิปใน YouTube อยู่ และผมต้องการเข้าไปเช็คอีเมล ปกติแล้วเราจะออกจากแอป YouTube ก่อน แล้วค่อยไปเปิดแอป Gmail แต่ถ้าเราใช้งานการแบ่งหน้าจอ เราไม่จำเป็นที่ต้องออกจากแอป YouTube วิธีการแบ่งหน้าจอจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกให้เราใช้นิ้ว 3 นิ้ว ลากบนหน้าจอจากล่างขึ้นบน หรือจะใช้เป็นวิธีที่ 2 ให้แตะค้างบนปุ่มแสดงทั้งหมด หน้าจอก็จะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วน ให้เพื่อนๆเลือกใช้งานตามความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ เมื่อหน้าจอถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้ว ทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คอีเมลได้ โดยที่แอป YouTube ยังแสดงอยู่ หากเราต้องการปิดการแบ่งหน้าจอ ให้แตะไปที่ขีดสีขาวๆที่อยู่ตรงกลางหน้าจอ แล้วกดกากบาทออกไป สำหรับวิธีการแบ่งหน้าจอก็จะมีอยู่ในมือถือ Android รุ่นใหม่ๆ แล้วเพื่อนๆใช้งานการแบ่งหน้าจอในมือถือรุ่นไหนบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ